อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีม
อืม
ครับ
าไป fan meeting มาเป็นไงบ้างพวกเรา
ครับ
ครับผมก็ก็ได้รับการต้อนรับที่เกินความคาดหมายนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนๆชาวเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่ประเทศใกล้เคียงนะ
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ที่มาหากันก็คือรู้สึกว่าเอออบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับผมก็ดีใจืมาก
ครับผมก็ต่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกเลยที่แบบว่าเราได้ไปทำการ
ครั้งแรกเลยใช่
fan meeting ที่ต่างประเทศนะครับผมก็ประเทศแรกก็ไปที่เกาหลีแล้วก็
เออ เออ
ประเทศต่อๆไปก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอออย่างการต้อนรับเขามีอะไรมาต้อนรับเราบ้างไหมคะเป็นแบบ
อืม อืม
ค่านิยมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบความแบบธรรมเนียมของเขาเขามีอะไรมาต้อนรับเราไหม
อืม
ก็พอวันที่เราไปถึงใช่ไหมครับเขาก็มารอต้อนรับที่สนามบินเลยแล้วก็
ใช่ครับ
อ่ายืนรอเลยครับผมแล้วก็มีของให้มีขนมขนมของประเทศเกาหลีหรือว่าอะไรที่อ่าเขาเห็นว่าเรานั่งเครื่องมานานเนี่ยเขาก็มีอาหารรองท้องให้เรามีขนมต่างๆให้ทุกคนเลยใช่ครับ
อ่าใช่ ส่วนมากก็จะเป็นขมีขนมเป็นขนมเกาหลีแล้วก็มีพวกแมสพวกอะไรให้ด้วยไว้ใช้สำหรับเดินทางอีกหลายๆวันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้ทั้งแบบให้ทั้งพวกเราแล้วก็ให้ทั้งทีมงานด้วย
เออ
ครับผมก็น่ารักมากๆครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าเราลงมาตั้งแต่เช้าเลยก็รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้รับการตอบรับที่ดี
อืม ใช่ครับผม
ถือว่าอบอุ่นเนาะ
อบอุ่นครับ
ครับ
จริงๆงานนี้ถือว่าเป็น
ใช่
อืม
งานใหญ่ตื่นเต้นไหมคะที่ได้แบบเจอแฟนต่างประเทศครั้งแรก
อืม ตื่นถ้าส่วนตัวผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไป
เต้นมาก ใช่
fan meeting ต่างประเทศครับผมแล้วก็ผมตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วเวลาที่จะได้เจอแบบแฟนๆหลากหลายแบบว่าหลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติแบบ
ครับ
เออ
เวลาเราไปแต่ละที่เราก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยครับผมก็
ใช่
enjoy กับการไป fan meeting ต่างประเทศมากๆครับ
ครับ
เรามีโชว์อะไรไว้ให้เขาเป็นพิเศษ
อืม
ก็ที่พิเศษสุดๆก็ร้องเพลงเกาหลีครับ
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่
ที่พวกเราร้องเพลงเกาหลีกันแต่ก็อาจจะมีร้องผิดๆถูกๆบ้าง
ใช่ครับเราเตรียมเพลง อะไร
อะไรบ้าง
คุณร้องผิดหรือเปล่าคนอื่นเขาร้องกันถูกคุณร้องผิดคนเดียวหรือเปล่าแหม
เอ่ออาจจะเป็นผมแล้วกันครับที่ร้องผิดบ้างแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับเวลาได้เจอแล้วก็ที่เราซ้อมมานั้นแล้วนะซ้อมมาเยอะแล้วแต่พอออกไปร้องจริงบนเวทีก็ตื่นเต้นอยู่ดี
<laughs> อืม ใช
อะไรเงี้ยครับ
่ ครับ
แฟนๆเซอร์ไพรส์ไหมคะกับ
กับ
พิเศษที่เราเตรียมไว้
ก็
ก็
ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าเขาก็ดูแบบว่า enjoy เวลาที่เราร้องเนี่ยเขาก็แบบเย้เย้เราก็แบบโอเคเราก็มีพลังร้องต่อไป
enjoy ครับ ใช่ครับ
enjoy ไปด้วยกันฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
cheer up แหละเขาก็ cheer up เราครับ
จะ อืม
เออ
ครับครับผมเขาก็
นะ
อ่ะอย่างนี้มันต้องเป็นมาตรฐานไหมคะถ้าไป
เข้าใจ
อืม
ต่างประเทศอื่นก็อาจจะต้องร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องดูก่อนแต่ก็แต่เราก็พยายามอยากจะทำให้แบบแต่ละ
ผมก็ว่างั้น มีครับต้องดูโอกาสครับดูโอกาส
fan meeting ก็คือมีความพิเศษแตกต่างกันไปไงครับ
อืม
ครับ
ผมใช่
แผนอ่ะ
จริงๆมี plan เออหลังจากนี้มี plan ที่จะไปประเทศไหน
อืม อ่าก็
ก็ plan plan คร่าวๆนะครับผมก็จะมีซีนิวไปเกาไปเวียดนามใช่ไหมครับ
ตอนนี้ที่มี ไปเวียดนามครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกเราไปญี่ปุ่นด้วยกันหกคนครับ
พวกเรา ใช่ครับ ช่วงปลายเดือนตุลาครับ
อืม
อืมก็
เขาให้บอกหรือยังฮะ
เอาบอกไม่ได้
อืมไม่เป็นไรฮะ
อ้าวบอกก็
ได้ไหม
บอกอะไรก็ได้ฮะ
ครับ
ครับ
เอออ่ะก็ถือว่าปีนี้ก็ก็ทัวร์แบบ
อืม
ทั่วโลกเนาะทั่วโลกไหม
โอ้โฮก็หวังว่าจะได้ไปทั่วโลกครับ
อืม ไม่ทั่วโลกครับแต่ถ้า
ครับผมก็เริ่มต้นก่อน
ใช่ก็อยากจะไปหาแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
อ่ะถามว่าอย่างอย่างไปที่นู่นนอกจาก
อืม
fan meeting แล้วมีไปเที่ยวไหนกันเป็นพิเศษไหมคะ
อื้อฮือก็
ก็มีไปสวนสนุก
มีไปสวนสนุกด้วย Lotte World นะครับผมแล้วก็มีไปทานปิ้งย่างเนื้อย่างหมูย่างกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมทาง
อืม
ทางอ่าทางทีมงานของที่นู่นนะครับก็พาเราไปเลี้ยงดีมากครับกลับมาก็คืออิ่มๆทุกคนเลย
ใช่
เออ
แบบแฟนๆก็แบบทักกันว่าแบบแต่ละคนก็คือดูหน้าแบบอิ่มขึ้นนะดูแบบ
ครับ
เนี่ย
ว่ามีน้ำมีนวล
ใช่
เออ
ขึ้นไปทำแบบอยู่ที่นู่นอาหารน่าจะอร่อยแหละอะไรอย่างงี้ครับ
เออ
ครับผม
กลับมาแบบอุดมสมบูรณ์กันเชียว
ใช่
<chuckles>
ชอบไหมคะที่นู่นถ้ามีโอกาสอยากไปด้วยกัน
อืม อาอยากอยากไปอีกครับผมชอบมากๆครับชอบทั้งอาหารทั้งแบบบรรยากาศรอบๆก็คือ
อยากไปอีกครับ
enjoy ครับ
ครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตหนู
<chuckles>
หยอก